คือผลการทดลอง เพื่อสร้างกิ่งแขนงขึ้นบนต้นองุ่นครับ ต้นองุ่นต้นนี้เราทำการตัดแต่งใบเขาแล้วก็จัดรูปทรงใหม่ หลังจากนั้นก็ทำการแต้มที่ตา ด้วยสูตรสารกระตุ้นที่เราคิดค้นขึ้นมานะครับ พบว่ามีการตอบสนองอย่างดีบนกิ่งทุกรูปแบบนะครับ ทั้งกิ่งอ่อนกิ่งแก่ก็สามารถที่จะตอบสนองแตกตาขึ้นมาได้เนี่ยนะครับ กิ่งเล็กๆนะครับ กิ่งอ่อนๆก็สามารถที่จะแตกตาขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็พัฒนากลายเป็นกิ่งนะครับ แล้วเราก็จัดทรงเป็นรูปก้างปลาได้เลย การแต้มตาตรงนี้นะครับ ผมเพิ่งทำได้อยู่ห้าวันนะครับ วันนี้วันที่หกหลังจากแต้มตานะครับ ก็ตอบสนองได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าตอบสนองได้เร็วมากครับเนี่ยเราสามารถที่ทำการจัดทรงรูปแบบนี้ได้สบาย หลังจากที่เรามีน้ำยาตัวนี้ช่วยในการที่จะสร้างกิ่งแขนงขึ้นมาได้ในทุกๆตำแหน่งนะครับ อย่างนี้นะครับก็แตกได้หมดเลย หรือกิ่งอย่างนี้ก็ได้ครับ โดยไม่ตัดแต่งใบนะครับเราก็สามารถที่จะแต้มที่ตานี้ได้เลย ถ้าเราเลี้ยงกิ่งหลักๆเข้าไปนะครับ ไปตลอดทางเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงกิ่งแขนงตามหลังได้เลยนะครับ แต่แต่ถ้าที่ดีก็คือควรจะเลี้ยงแต่ยอดพุ่งไปอย่างเดียวก่อนนะครับ นี่ผมทดลองแต้มระหว่างทางนะครับ ก็สามารถที่จะกระตุ้นเขาได้ นี่ก็คือกิ่งโคนๆเขากิ่งแก่นะครับ ก็ตอบสนองได้เร็วเหมือนกันครับนะฮะอย่างนี้เล็กๆนะครับ ก็แตกได้หมดเลยนะไล่มาแตกได้ทุกตาครับ นี่นะครับ กิ่งเล็กกิ่งอ่อนกิ่งแก่สามารถที่จะกระตุ้นขึ้นเป็นตาใหม่ได้หมดเลยครับ ด้วยสูตรน้ำยาที่ผมทดลองขึ้นมานะครับ เล็กนะครับ นี่ทำได้เลยนะครับ จากนี้กระบวนการสร้างทรงสร้างกิ่งแขนงของต้นองุ่นก็ไม่ยากแล้วครับ